พระองค์ทรงงดงาม พระผู้ไถ่ พระผู้ไถ่ของข้าพระองค์ พระเจ้าแห่งความรอด ของข้าพระองค์ พระเจ้าแห่งความรัก ทรงรักข้าพระองค์ ไม่ว่าข้าพระองค์ จะเคยทำผิดพลาดมากมาย พระเจ้าแห่งความยุติธรรม ทรงยุติธรรม ทรงสัตย์ซื่อ และเราจะเห็นความยุติธรรมของพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าที่เราไว้วางใจได้ เราวางใจในพระองค์ เราหวังใจในพระองค์ เราเชื่อในพระองค์ เราวางใจและเราเชื่อว่า ทุกสถานการณ์ที่เรามอบ มอบไปที่พระองค์ จะได้รับความช่วยเหลือ และชีวิตของเราที่มอบถวายให้พระองค์นั้น มอบทุกอย่างไว้ที่พระองค์ แอกของเรา มอบไปที่พระองค์ เราจะได้รับ ความช่วยเหลือของพระองค์อย่างแน่นอน ขอพระเจ้า เสด็จมาเยี่ยมเยียนเรา พี่น้องที่รักข้าพเจ้าอยากให้ท่านจดจ่อในเวลานี้ พระองค์กำลังเสด็จมา ข้าพเจ้าสัมผัสว่าพระองค์ อยู่ใกล้อย่างมาก ให้ท่านเตรียมตัว และจดจ่อในการ แสวงหาพระเจ้านะ อธิษฐานร่วมกับข้าพเจ้าอย่าเพียงแค่ฟัง ขอพระองค์เสด็จมาเยี่ยมเยียน ขอพระองค์เยี่ยมเยียน บรรดาผู้ที่แสวงหาพระองค์ด้วยเถิด เราปรารถนาการถูกแตะ การสัมผัส เราปรารถนาการเยียวยารักษา เราปรารถนา พระคุณที่มากขึ้น เราปรารถนาความช่วยเหลือ เราต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ เราต้องการ การปกป้องที่มาจากพระองค์ เราต้องการกำลัง เราต้องการความเชื่อที่มากขึ้น และเราไม่ต้องการล้มเหลว ไม่ต้องการเป็นคริสเตียนที่พ่ายแพ้ เป็นคริสเตียนที่ได้รับพระคุณ แต่กลับ มีจิตใจที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความไม่พอใจและการไม่ให้อภัย เราอยากรับพระคุณของพระองค์มากขึ้น ความรักของพระองค์มากขึ้น เต็มล้นในหัวใจของเรา จนความเกลียดชัง การดูถูกผู้อื่น การไม่ให้อภัย หลุดออกไปจากชีวิตของเรา เราต้องการพระคุณของพระองค์มากขึ้น เราต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ ด้านการเงิน เราจะมีอย่างเพียงพอ สำหรับทุกสิ่ง ที่จำเป็นในชีวิตของเรา เราจะไม่ขัดสน ไม่ยากจน สุขภาพของเรา ขอพระเจ้าทรงปกป้อง โรคร้าย ความเจ็บป่วย จะอยู่ห่างไกลจากพวกเรา และสิ่งหนึ่งที่ข้าพระองค์อยากจะขอในเช้าวันนี้ ขอให้ข้าพระองค์รู้จักพระองค์มากขึ้น ขอให้ข้าพระองค์ รู้จักพระเจ้าของข้าพระองค์มากขึ้น ไม่ใช่การรู้จัก จากการที่ ข้าพระองค์ได้ยินจากคำสอน หรือข้าพระองค์ได้ยินจากประสบการณ์ของคนอื่น แต่ข้าพระองค์แสวงหาที่จะรู้จักพระเจ้าของข้าพระองค์มากขึ้น เมื่อพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยังทรงพระชนม์อยู่ และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ปรารถนาจะมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ ข้าพระองค์จึงเข้ามาหาพระองค์ด้วยความกล้าหาญ ที่จะทูลขอต่อพระองค์ ว่าข้าพระองค์ปรารถนา อยากจะรู้จักพระองค์มากขึ้น มากยิ่งขึ้น ขอทรงสำแดง ขอทรงให้ข้าพระองค์ได้รู้จักพระองค์ ขอทรงให้ข้าพระองค์ เป็นผู้ที่พระองค์ทรงเลือก และพระองค์ทรงเรียกใช้ ข้าพระองค์แสวงหาที่จะปฏิบัติพระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนาจะตอบสนอง ตอบแทนต่อความรักของพระองค์ พระคุณความรอด ที่พระองค์ประทานให้ ข้าพระองค์ซาบซึ้งในสิ่งเหล่านั้น จนไม่อาจที่จะ ตอบแทนพระองค์ได้ทั้งหมด แต่สิ่งหนึ่งที่ข้าพระองค์เชื่อว่า เราทุกคนสามารถทำได้ คือการเป็นลูกที่เชื่อฟัง เป็นคริสเตียนที่เชื่อฟัง ไม่เพียงแค่เชื่อว่าพระองค์เป็นพระเจ้า แต่เชื่อฟังพระองค์ ติดตามพระองค์ รับใช้พระองค์ รับใช้คริสตจักรของพระองค์ รับใช้พี่น้อง อยู่เพื่อพระองค์ ไม่ว่าทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด สิ่งเหล่านั้นมาจากแรงจูงใจ ที่เราจะอยู่เพื่อพระองค์ และทำให้พระองค์พอพระทัย เราจะไม่อยู่เพื่อแรงจูงใจ ที่ทำเพื่อเงินทองชื่อเสียง การยอมรับ หรือทำให้ตัวเอง พอใจ เราจะไม่ได้ทำเพราะเหตุผลว่า เราพอใจที่จะทำ แต่เราทำเพราะเหตุผลที่ว่า องค์จอมเจ้านายของเรา พอพระทัยที่จะให้เราทำ และเรายินดี เต็มใจ ที่จะทำสิ่งเหล่านั้น ด้วยหัวใจรักที่เรามีต่อพระองค์ ด้วยความจงรักภักดีที่เรามอบถวายต่อพระองค์ จะมีกี่คนที่บอกกับพระเจ้าว่า ลูกอยู่นี่ ขอทรงใช้ลูกเถิด ใช้ลูกเถิด ผู้ใดก็ตามที่ ถวายตัว และขอให้พระเจ้าทรงใช้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ลูกขอพระองค์ชำระพวกเขาด้วยไฟของพระองค์ให้เขาบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ในหัวใจของเขา ท่าทีแรงจูงใจของเขา ที่เขาจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ลูกขอพระองค์อวยพระพรแก่เขา สนับสนุนเขาให้ทุกอย่างที่จำเป็นต่อการรับใช้ของเขา ลูกขอพระองค์ทรงเจิมเขา ให้เขาออกไปเกิดผลเพื่อพระเจ้า ให้เขาไปด้วยฤทธิ์เดช ด้วยหมายสำคัญ ด้วยการอัศจรรย์ ลูกขอพระองค์ทรงเมตตา อวยพร ครอบครัวของเขา ลูกหลานของเขา จะมีพระพร ลูกขอพระองค์ประทานทุกอย่างให้กับเขาไม่ขาดสนไม่ขาดแคลน และเขาจะรู้ว่าจอมเจ้านายของเขา ทรงมีจิตใจที่เมตตา มีพระทัยที่กว้างขวาง ลูกขอพระองค์ทรงเมตตา เขาจะรู้ว่ารางวัลที่พระเจ้าจะให้กับเขานั้น ยิ่งใหญ่กว่า เกียรติยศ หรือทรัพย์สินเงินทองในโลกนี้ เขาจะไม่แสวงหาสิ่งเหล่านั้น แต่เขาจะแสวงหา ศักดิ์ศรีนิรันดร์ ที่พระเจ้าจะทรงประทานให้ ขอพระองค์ทรงเมตโปรดเมตตา ขอพระองค์ทรงอวยพระพร ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือ ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน